โอเคครับ อยู่กันในเซิร์ฟพี่น้อง
อือหือ
เบาเบา
ขำสิป่าย
มึงจะบอกทำไมวะไอ้เหี้ย
เบาทำไมครับเขาออกคลิปกันแล้วหนู
เออออกเคปพูดดิ
เอาจัดไปจัดไปโอ้โหเวอร์แล้วกู
เพื่อเพื่อเพื่อ
เออเพื่ออะไรวะ
ไม่กดเข้าไปแล้วนะ
เอาอีกคนยังไงคนยังไงซุปอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ย เรียงตามสี
ไอ้ซุปเข้าแล้ว ไหนอยู่ไหนซุปอยู่ไหน
อยู่นี่จ้าไอ้น้อง
ไหนมึงก็เดินมา
ไม่ใช่
หลัง
ดิ
อ้าวเฮ้ย
ไม่ใช่ว่าเข้าไปกูยังตายอยู่นะ
ไอ้เหี้ยข้างหลังนี่ไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยอยู่เนี่ยไอ้เหี้ย
ไม่ค้างแล้วไม่ค้าง
อันทอฟ้านกกา
ไปยืนตรงแถว
เอ้ยเอ้ย
กูเสร็จแล้วไอ้เหี้ย
โบยบิน
เอ้ยสีม่วงแล้วเว้ยมึงสีม่วงมึงสีม่วง
สีม่วงเออ
กูนะ แฮปปี้แลนด์มาคุณเวทีก็เอาไม่แรง
พึ่งนะพึ่งนะ
มานักเรียน
กูก็เหมือนเดิมครับ
มา
นักเรียนมาแล้วครับ
อะไรมึง
เบาเขาถ่ายคลิปอยู่
มามามาเฮ้ยซบสีม่วง
อ้าว อ้าวเฮียทำไมยายามใช้ไม่ได้วะ
เฮ้ย เฮ้ยยืนมือเปล่าเลย
อ้าวกูยาลงมาทำไมเนี่ย
ยืนมือเปล่า
อยู่มือเปล่า
เดี๋ยวเดี๋ยวอาจารย์ลงไปตบเลยเฮ้ย
นินจา
ไอ้ฮะดิษยืนตรงๆ
อะไรกูเป็นซีเจมเรียกกูฮาดงฮาดิ
อ่าอ่าอ่าซีเจครับซีเจครับคุณซีเจ
เบา
โอ้ฟักฟักฟักไอ้เย้
ซีเจครับซีเจ
ว่าไง
ย
กรุณายืนตรงๆครับเอ่อสเตฟครับคุณสตีฟสตีฟคงครับ ยืนดีๆครับสตีฟคง
โอเค ตาสว่างเมื่อกี้เพิ่งอยู่ในความมืดมา
สตีฟคงครับ นี่ครับตรงนี้ครับช่องนี้ครับช่องม่วงครับ
คุณช่องมึงแล้ว
นะครับครับซีเจครับซีเจช่องนี้ครับช่องนี้
ครับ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 
จุดบริการที่หนึ่งครับอ้าว
กูความมืดนะเว้ย
เฮ้ย นักเรียนอยู่ไหนไหนคนหนึ่งเฮ้ย เฮ้ย
นักเรียนไม่นั่งขี้
อันนี้พระอาทิตย์พระอาทิตย์มันไปตรงกับดวงจันทร์นี่หว่า
ฟังอยู่ในบ้านด้วย
เฮ้ย
อยู่ไหนกัน
เบา เขาถ่าย
นักเรียน
ครับ
นักเรียนอีกคนหนึ่งอยู่ไหน
อยู่ไหนกัน
มึงขุดขุดหาอามึงเหรอ แหลกเลย
แหลกแม่งแหลกไปเลยมึงโอ้เจอแล้วแม่งเอ
เจอแล้วมาแล้วครั้บมาแล้ว
ย บินมาเลยกู
มาครับมาครับตรงกลางนะครับ
กูสีดำกูสีดำไม่เอาสีน้ำตาลรำคาญสีน้ำตาล
เอา มองไม่เห็นน่ะ
อัดแม่ง
มึงสีอะไรมึง
มองไม่เห็น
ตาบอดตาบอด
มึงเอาสีอะไร
กูใช้ยาล่องหนไอ้ควาย
เอาหัวกลับเป็นคนปกติดิ
อ่าไอชุกไอชุกสีดำนะ
มองไม่เห็น
อ๋อ
เอ้ยใครมาโยนของแถวนี้วะ ไอ้ซุป
มองไม่เห็น
อะไร
มึงขึ้นไปโยนตรงรูนู้น
โยนอะไรกูไม่ได้โยน
เหรอ
กูกูยิงธนู
อ๋อไอชุด
ไอ้ห่าน
มีความสามารถล่องหนอยู่
ไอ้ชุกมึงเล่นดีๆเด็
เออ
มึงเป็น มึงมีชีวิตกว่านี้เดี๋ยวกูจะกินนมไอ้เหี้ยมันโหมดนี้มันกินนมไม่ได้
มัน กูบอกแล้ว
มองจุ๊บไปไหนอ่ะ
ว่าจ้างว่าไอ้นี่ให้มายืนเรียงแถวก่อน
เพิ่งนะ
เออชุบก็เล่นดีๆดิ
หืมสามนาที
นี่ไงไอ้เหี้ยชุบ
ของกูของกูสีเทานะครับ
รอก่อนรอก่อนแป๊บนึงครับ
โอเคกูกูยืนแบบแบบแบบหายหายตัวเนี่ยไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยคุยสัตว์เลยชุบกินน้ำยาอีกแล้ว
ปล่อยมันมันไม่ได้กินมันรอเวลาอยู่สามนาที
กูต้องรอเวลาไอ้
ไอ้สัตว์แม่งก็ถือมีดอีกแล้วไอ้เหี้ยคุยคุยคุยไอ้เหี้ย
ขวานขวาน
เฮ้ยชุกมึงถืออะไรก็ได้
หัวอะไรสัตว์
คุยคุยคุยไอ้เหี้ยกูชอบคุย
ให้กูมองเห็น
อยู่กูถือขวานอยู่เนี่ย
เออมึงยืนตรงๆเฮ้ยนักเรียน
อ่ะ
นักเรียนยืนกันตรงๆ
ตรงยัง เอ้ยทำไมมันเงียบวะขนาด
ไอ
เนี่ยเอามานี่
ซีเจ
กูมองกูมองไปนู่นแล้วน่ะ
ซีเจครับ
มันถึงจะ
นะครับ
ครับ
ตรงได้เฮ้ย
กูซีเจมึงจะครับครับใช่ไหม
เอ้ย คุณคุณสตีฟคุงครับกรุณาถอยหลังหนึ่งเก้าครับนิดนึง
แล้วหนึ่งครับ
กูโยนแม่งรำคาญโอ้ แป๊บนะ
อ้าว
ไหนวะไอ้เหี้ยรู้ไหนวะเนี่ย
เออพอดีว่าครูใหญ่ไม่หิวนมครับ
<laughs> กวนตีน
ซีเจครับเอาเฮ้ยมันขึ้นมาบนนี้ได้ไงเนี่ย
ไอ้เหี้ยเดือดที่ผาย
ดูนะชุกคุณลงทำไม
สาม
แล้วตูดนะจ๊ะซีเจ
อะไร
วันนี้นักเรียนมาเดี๋ยวตาม
ไม่จ้าไอ้เหี้ย
ไอ้ชุกถืออะไรก็ได้ให้กูมองเห็นหน่อย
จับไอ้เหี้ยไหนไอ้เหี้ยไหน
เอ้ยมองเห็นมึงดี
กูอยากตดจริง
เดี๋ยวกูถือควยเลยเหี้ย
เอาเดินมาเดินมานักเรียน
เอ้า
ไหนวะ
เอ้ย
ไอ้ซุป
ซุปมึงขึ้นไปไหนมึงเนี่ยเดินตามอาจารย์
เอามึง มึงจะบังตากูทำไมวะเนี่ย
เดินตามอาจารย์มานักเรียน เอา แป๊บนึงปรับแสงแป๊บ ชุกปรับแสงไงวะ
ตรง มาตรงนี้
น้ำยาตาสว่าง
มาตรงนี้ ตรงนี้ปรับแสง
บางแล้วให้ดูคลิปด้วยนะ
ซึ่งเครื่องกูก็ร้อนแล้ว
นะ บางให้ดูคลิปด้วยนะ
เอาอาจารย์ไหนแล้วอาจารย์
เฮ้ยนักเรียนมานี่
แล้วบางให้ดูคลิปด้วยนะ
เฮ้ย
เออ
เข้าแถวเรียงตามหน้ากระดาน นับหนึ่ง
สอง
สอง สาม
สองสอง
โอ้ยชุกเลย เอาสักที
เล่นต่อเล่นต่อ
โอ้กูจะเมื่อไหร่มันจะหมดวะ
ไปละหมาดกันลูกไปละหมาด
เอามามามาได้เวลาละหมาดแล้วหนู มามามาอาซานแล้ว
เบาๆเขาเขาเล่นอะไรกันอยู่
มาครับมาครับ ใครใครจะเป็นอิหมัมครับมาครับ
อะไรเขาไม่ได้ถามมึงเขาเล่นเกมอยู่
มามามานักเรียนมาซีเจซีเจขึ้นเป็นอิหมัม ซีเจไปเปลี่ยนชุดไปซีเจ
ไม่ได้พี่
เอาเกาะมาใส่ไงหนูเอ้ย
ไม่เอา
มึงดูมึงดู ละหมาดละหมาดแบบล่องล่องหนน่ะเท่
โต๊ะ
ไอ้
ป่ะ
โต๊ะ
ปูพรมปูพรม
โต๊ะ
ปูปูพรมตรงนี้ตรงตรงนี้ครับ
ไอ อัพดอนเตะบอล
ตรงนี้
กวาดบ้านเลยอะไรเตะ
ปู
อัพดอนเตะบอล
บอลน่ะ
เอา
มึงกระทุบทำไมเนี่ย
ค้างค้างค้าง
มึงกระทุบทำไมวะ
เดี๋ยว
หนูตั้งไว้อยู่มันก็ไปหยิบมาเล่นโต๊ะ
ตะวันตกอยู่ตรงไหนวะชุบ
กูก็ไม่มึงกระทุบทำไมไอ้ซุปโอ้
มามามาตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
โอ้กูรำคาญ
อีอิหมัมอิหมัมสีแดงอิหมัมสีแดง ตรงนี้
อาบน้ำละหมาดกัน
เดี๋ยวกูวางเองดีกว่ามา
สี่สิบเอ็ดแบบสี่สิบเอ็ด
โอเค เสร็จละ
แป๊บนึงอิหมัมสีแดง
อยู่ตรงนั้นตรงนั้นแล้วอะ
เอาเอ้ย โหหลอก มามามานี่
มึงกระทุบทำไมเนี่ย
เดี๋ยวละ มึงหันเอ้ยเดี๋ยว
กูสองคนไก่ซุปที่ไม่ได้ช่วยอะไรเลยนะเว้ย
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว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 กูขึ้นไปหาทิศตะวันตก
เด้
นู่น
มาแน่ เดี๋ยวกูหาเอง
นู่นนู่นตะวันตกอยู่นู่นตะวันตกอยู่นู่น
นี่ป่ะ
เอ๊ะเอ๊ะ
หันถูกแล้วหันถูกแล้วชกหันมาทางนี้
ทางนี้
หันไปทางนี้
สวัสดีก่อน
ซึ่งเป็นทางนี้
เดี๋ยวเพิ่งเดี๋ยวกูแจ้งมานี่
เอาไอ้เชี่ยกูทำไมวะ มึงจะกระดักอะไรแกอะไรแกนักหนาเนี่ย
มาชุกมาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่นี่เดี๋ยวปูพรมอย่างนี้เดี๋ยว
โอเคเสร็จละ
อ่ะ สรุปแล้วมึงจะหันไปทางไหนเนี่ย
มาเอาฝนตก
ก็ทางนั้น แล้วมาทางสายฝน
ทางนี้ ละหมาดหันไปทางโน้น
ทางทางไหนล่ะ
อ่ะทางโน้น
นี่นิ้ว ทางนี้ป่ะ
กูกำลังอาคารอยู่แล้ว
โอ้กูรำคาญแล้วรำคาญแล้ว
กูประสานมึงเล่นอะไรมึงเนี่ย
เหมือนตกกูอยากกินหน่อย
มึงปรับดิไอ้เชี่ยมึงรู้มากไอ้เหี้ย
มันไม่ใช่ทรายเว้ยมึงไปวางอะไร
เฮ้ยนักเรียนทำอะไรกันเนี่ย
ปลาครับวางทรายเฉยครับ
เหรอ
ไอ้มาชุกมาแล้วเว้ยเห็นแล้วเห็นตัวแล้วเห็นตัวแล้ว
เฮ้ยมึงอย่าเพิ่มมันซุก
เล่นเลย ใครใครทุบวะ
มึงทำไมกูใหญ่ซุก
จะบู้ไม่ดูเนี่ย
เฮ้ยเร็วๆละหมาดละหมาดชุกแล้วละหมาดละหมาด
ฟังไม่จบเลยมันจะละหมาดแล้ว ไอ้ชุกไอ้เหี้ย
เฮ้ยกูออกเลยนะ
เออเออเออ
ว่าอยู่ไหมกูตัวกู ขึ้นล่องหนวะ
ไอ้ชุก
ป้าป้าออกมา
มึงมึงมึงกบด้วยมึงกบรูด้วยมึงกบรูด้วย
ใคร
มึงอะ
เฮ้ยทำไมกูล่องหนวะ
กูไม่ได้ทำ
มึงกบ
กูมึงจะให้กูกูทำไม
กบ
ไอ้ชุกแม่งปลาใส่
แล้ว
เฮ้ยทำไมกูล่องหนวะ
ไอ้ชุก
ไอ้ชุกมันปลาน้ำยาใส่กูก็โดนเนี่ย
ชุกมึงฟังแต่กูบ้างดิชุก
ไอ้ชุบ
ทำไม
เออเร็วๆ
ไหนวะตัวมึงอยู่ไหนเนี่ย
เย่
อ่า
กูเราจะได้
ตามขึ้นมา
ขึ้นมาแล้วครับพี่
เห็นยัง
เฮ้ยเจอถ้ำเว้ยเข้ามาดิ
ไหน
ไหน มันถือมีดดิถือมีด
เออถือมีดถือมีดถือมีด
ถือมีด
นี่เว้ยอยู่นี่เว้ย
ถือมีด
ไหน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 
นี่เว้ยนี่เว้ยอยู่มึงมองมาใต้ล่างเนี่ยเฮ้ย
มี
เครื่องเลยเหรอวะสัตว์มึงมองดิเฮีย
ตรงไหนตรงไหน
ไหน
ไหน
จัด
มึงอยู่ไหนอ๋ออยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่
ไหน
ไหนเนี่ยไหนไหน
ใช่วะ
อยู่ไหนวะ
มีสีน้ำเงินสีฟ้านะ
ไหน
อยู่ไหนล่ะ
ไอ้เหี้ยกูร้อยทีแล้วเนี่ยไอ้สัตว์
เดี๋ยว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 ตั้งตั้งสีประจำตัวเองก่อน
เออนั่นน่ะนั่นน่ะ
เจอแล้วเจอแล้ว
ลงตามมา
ไหน ยังมองไม่เห็นพวกมึงเลย
ต้องว่ายเบา ลงตามมาเลยน้อง
ฮะ
ไหนล่ะ
เนี่ยไอ้เหี้ยใครลงไปวะไอ้สัตว์ดิดอ่ะ
เอา
ไหน
กูลงมากูถือมีด
กูเอง
ชุกไหนชุกไหนดูดิ
กูถือมีด
ถ้ำตรงไหนวะ
มานี่มานี่
อ๋อตรงตรงรูอะนะ
เฮ้ยเจอน้ำเจอน้ำ
เออ
เออเจอน้ำแล้วเจอน้ำแล้ว
รอก่อนรอก่อน ลงมาแล้วไหน ไหนพวกมึงอยู่ตรงไหนกัน
กูลงมาต้านลึกกันเนี่ยไอ้เหี้ย
เฮ้ย
กูลึกลึกมึงกูลงมาเรื่อยๆเลยสัตว์
เฮ้ยมันมีหลายทางเว้ยแยกย้ายกัน
เฮ้ยกูเลิกเล่นแล้วนะ
แยกย้ายกันดีกว่าดูมันมีหลายทาง
เจอตัวไอ้ทุบแล้ว
ไหนวะชกอยู่ไหน ชกเยี่ยมึงอยู่ตรงไหนกันวะเนี่ย
ปิดปากถ้ำเว้ย อัลลอฮุมร็อบบนาซิดาวะติ
ลาดีดาดีตา
ขอปลาเลิกก่อนให้เนี่ย
ตา อัส สลาติกอยมา
อ่ะไป